เอ้าแล้วทำไมผมกลายเป็นตัวเนี้ย
ก็มึงเลือกอ่ะ
อ๋อไม่ ผมสามารถเลือกตัวพี่ได้ด้วยเมื่อกี้
พอแล้วห้ามซ้ำรอยกันพอพอพอเลย กูไปแล้วอ๋อเป็นไอ้นี่ไอ้ เปิ้ล
แอปเปิล เฮ้ยเราสามารถบินได้ด้วยพี่ แบบกระโดดแล้วแบบเนี้ยแล้วพี่ก็ไถไปเรื่อยๆ
กระโดดเลยว่ะกระโดดเลยว่ะ
ก็ทำ
กระโดดเลยเวลา
เออผม
ไม่เดินด้วยไม่เดิน
ว่าผมเร็วไป
เออ
เอาเอา เอาเอา
งอมาถึงงอมาดิ
ปิ้ว
อืม
อันนี้ต้องรอดเอาพี่
ติดมุม
เอา เอาจะออกจะกลับก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ได้ เอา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 เลย
มากลับ มากลับมากลับมา
มาได้แล้วมาเออ
มา เอ้ยกูมาไงเนี่ยอ๋อ
มาได้พี่
มา
เอา
ล่าง
มันรอดได้
ตามมาตาม ไปด้วยกันไปด้วยกัน เดี๋ยวจะวงนะ ไปดิ
มันไม่ติดหรือเปล่าพี่
เอ้า
พี่ปล่อยพี่ปล่อย
คุย
ลาก่อน
อ๋อรู้แล้วเก็ตแล้ว
พี่ต้อง กดออกอ่ะ มันต้องต่อคนเดียวอะพี่ นะ โย่
อุ้ยเหี้ย โอ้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  อ้า มากันมากันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบ โอ้ยรอได้
มันเหยียบไม่ตายเลยเกม
ไป ไปดีดี เป็นได้ เอ้ย นี่
เออ ไอ้ตรงนี้อ่ะน่ารำคาญที่
ขึ้นข้างบนเดี๋ยวมั้ย พวกผมขึ้นได้วะ
ขึ้นได้พี่แต่มัน ผมว่ามันเส้นมันเล็กอะ
เออขึ้นข้างบนดีวะ รัดดิ อ๋อเอาเดินนี้ก็ได้เดินนี้ก็ได้ อย่าลำบากเลยอะ
เนี่ยพี่เราต้องแยกกันอ่ะ
ใช่อ่ะ
ใช่พี่มันมีสองอันนี้พี่ เอาพี่เอา
มึงอ่ะ
อ่า
อันเดียว
อันนี้มีไว้ทำไม
เราควาย
เอาพี่เกาะไป
ไปสิ
ไม่โดนนั่นอ่ะ อันนี้ผมเกาะให้กันเลย อ๋อมันอะไปถึงเหรอ เฮ้ยไปถึงอ่ะ พี่เชื่อผมปะไป
<laughs> มึงเห็นไหมข้างๆไหม เออ ออกไป
แล้วมันทำมาทำไมอ่ะเนี่ยมันก็ขึ้นไอ้มันก็ลงได้เนี่ยเพื่อ
เออ เออ
อันนี้ไงอ๋อ
พร้อมกันเปล่า เอาไม่ได้
โอ้โอ้อ๋อแล้วลง ที่บังคับเลยแต่มัน
คือเลย ไอ้เหี้ยมีสามอัน
เพราะว่าเนี่ย อ๋อไกลสุดเนี่ย
อะไรอะไร
เฮ้ยมันมีหลอกด้วยวะ
อะลอก
เพื่อ
ลอกอ่ะ อ้าว
เอ้าอ๋อเอ้า
What the fuck
เออนั่นดิเพื่อ มาเมน
เหี้ยเลย What the fuck
โอ้
ไปไหนเนี่ยมันจะไปไหนเนี่ย
เท้าลูกกิ้งเลย เฮ้ย นี่มัน
ไอ้เนี่ยมันอยู่ไอ้ อืม ไอ้วายไอ้ เออ เออไอ้ตัวเหี้ยอะไรนะ
ผมว่าน่าจะต้องเข้าไปในปากมันแหละ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่มีไป ไปอะเออใจเย็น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 นุ่มนุ่มใจเย็นนุ่มนุ่ม
โอ้
นุ่มไม่ใจเย็นเลยนุ่ม
โอ้โห
เกินไกลเลย
เมื่อกี้นึกว่ามันมีพื้นไง โดดซะเต็มที่เลย ฮิว เฮ้ย ไปไป โอ้ยอยู่
เอ้ย อย่างนี้ เข้ามานี่มานี่ไอ้ หยุดหยุดนั่งกัน
เออ
เออมีโลกขวาด้วย เฮ้ยนี่ทางตันนะเนี่ยทางตัน
ไอ้นี่คือถูกใช่ปะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าว
เอาเอา
งงงงกูชนะเลยกูชนะเลย
เออ
อ๋อ ไอ้เพชรไอ้เพชร
โอ้ ไม่ติดเลยแล้วนะ เฮียเลย อ่า
เอ้ยปล่อยสิมึงก็ปล่อยสิมึงก็ปล่อยสิมึงก็ปล่อยสิ ปล่อยมึงก็ปล่อย
โอ้ โอ้
เออ
อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ่ะ
นี่คือไก่เลย
โอ้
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 โห
โห อ๋อนึกว่ามันยังไม่มา
เหนื่อยเหนื่อยมาก เยี่ยม มึงเนี่ย
โอ้อีกแล้วโอ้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 
เออ
โอ้โอ้
สลับกันพี่ โอ้ยไอ้ตาตากัน โอเค ไปไป ไปไป
เฮ้
ไอ้เบนไอ้เบนไปนี่กัน ไปทางเบนเบน เอ้า
ดึงดึงดึง เอา อ๋อ โอ้ย checkpoint โคตรเหี้ยเลย
ขึ้นยังไงเนี่ย
ต้องขึ้นในป้ายนี้ไงพี่ ใช่ปะ ได้เดี๋ยวพี่
ขึ้นไป ใจเย็นดิ โอ เค
professional โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ใจเย็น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 
อ่ะ
อันนี้มึงไปมือก็ไปมือก็ไป
โอเคโอเค
เอ้า
พี่ โอเคเกิดไม่ไกลไป พี่แล้วไปโดดกันไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอามันเกาะไม่ได้ด้วย นี่ผมจำเกาะไม่ได้
เฮียน้องสู้ชีวิต
ชีวิตเนาะ เกิดใหม่ดีกว่าไหม
เฮ้ย เป็นไปเป็นไป
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ต้องขอกัน เออ
เย็กพอยเย็กพอย
ไม่จะไป พอมาใจเย็น กูว่าหมุนได้โจเลย เอาไอ้เหี้ย
เอาเอาเอา เอาเอาเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
What the fuck เฮ้ย
คิดไปเองเปล่าวะ
เฮ้ยมันใหญ่ขึ้น
เออมันใหญ่ขึ้นนะ
ไม่ใหญ่อะ ลง ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เห็นไหมพี่
ไปไป
อืม
เอ้ย What the fuck
ใช่ เฮ้ยต้องลงวะ
ตรงมะ อ๋อนี่ไง นี่ป่ะอ๋อใช่ข้างหลัง อ๋อหมุนหมุนหมุนรอบหมุนรอบ นี่คืออะไร
ที่เด้ง
อ้าวอ๋อสีเขียว
อ๋อ อ๋อ โอเค ใครมันจะไปรู้วะ
ไปแล้ว
อ๋อ เออก็ว่าอยู่ทำไมเป็นสีนั่นเนี่ย
ไม่รู้อะเป้าหมายบุงซนโอ้
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่คุยคอยตีเลย
รอรอรอ
คนแน่เลย
ถือว่าเรารอดมาได้ดี
อันนี้ขึ้นมา ไอ้
นี่
คืออะไรเฮ้ยคืออะไร
เข้ามา
โอ้ตกใจ รู้สึกใจคอไม่ดี
กูไม่มีที่อะไรดักเราเนี่ย เฮ้ยมันจะจบแล้วนี่หว่า
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย มันก็
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้โอ้ โอ้
รอแล้ว
หมดยังวะทำไมไม่ถึงนาน รอดู
เออ
คืออะไรอ่ะ ช่างมันแล้วกัน
เอ้ยเบ็ดไอ้เบ็ด
กูกดไม่ได้เฮ้ย
มานี่มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่มานี่ล็อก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  ยังไม่ได้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยก่อนนะ
โอเค เฮ้ยชนะแล้ววะ
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วไอ้ดิไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย
สูบลมหมดยังวะ
โคตรเหนื่อย
เฮีย
โคตรเหนื่อย
10 นาที
โคตรเหนื่อย